อยากให้ช่วยพูดถึงงานในวันนี้สักนิดนึงค่ะสำหรับการเปิดตัวฟิตเนสค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะ เรานะคะทาง Galaxy Fitness Society นะคะเรา อ่ามีงาน Grand Opening สาขาเนี้ยเป็นสาขาแรกนะคะแต่เราก็มีความตั้งใจนะคะที่จะทำสถานที่ตรงเนี้ยค่ะให้เป็นจุดศูนย์รวมสำหรับผู้ที่รักสุขภาพทุกท่านนะคะได้มาออกกำลังกายนะคะแล้วก็เราก็คืออยากจะยกระดับมาตรฐานในเรื่องของสถานออกกำลังกายโดยการที่เรานำในส่วนของ Wellness อะค่ะเป็น Wellness Exercise เข้ามาผสมผสานกับการออกกำลังกาย สามารถทั้งตรวจสุขภาพก่อนออกกำลังกายแล้วก็มีการ follow up โดยการใช้ในส่วนของวิทยาศาสตร์การแพทย์เข้ามาควบคู่กับการออกกำลังกายค่ะ
ทำไมถึงเรานำทั้งสองอย่างมารวมกันในฟิตเนสของเราอะคะ
คือคือจริงๆแล้วถามว่าถ้าสมมุติว่าเราจะออกกำลังกายสักที่หนึ่งบางทีเมื่อก่อนเราอาจจะเคยได้ยินข่าวว่ามีอ่าลูกค้าหรือว่าคนที่ไปออกกำลังกายหนักๆหรือว่าไม่ได้มีการตรวจเช็กสุขภาพก่อนถ้าเรามีการออกที่หักโหมเกินไปอันเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเราต้องมีการตรวจเช็กไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหัวใจลิ้นหัวใจ ที่มันจะมีในส่วนของเครื่องอย่างยกตัวอย่างเช่น Stress Echo อะค่ะ มันจะเป็นในเรื่องของการตรวจภาวะคลื่นหัวใจ เราสามารถเช็คตรงนี้ก่อนได้ว่าเราสามารถมาวิ่งเนี่ยหรือว่ามาออกกำลังกายเนี่ยได้ขนาดไหน มันจะมีเครื่องนะคะที่สามารถชี้วัดตรงนี้ได้ เพื่อให้การออกกำลังกายนะคะ ได้ทั้งสุขภาพแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
มันเหมือนเขาเรียกว่าเหมือนเห็นผลลัพธ์ที่มากกว่าปกติ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีการ มีการ follow ก่อน เพราะบางทีเราเห็นบางคนแบบดูแข็งแรงมาก แต่ว่าอยู่ดีๆไปออกกำลังกายแล้วก็มีภาวะในเรื่องของการช็อกหรือหมดสติ หรือว่าไปวิ่งมาราธอนอย่างที่เราเห็นข่าวอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยให้ความสำคัญกับตรงนี้ว่าเราควรมีการตรวจสุขภาพก่อน แล้วก็เรามีในส่วนของนักโภชนาการนะคะ แนะนำเรื่องการทานอาหาร เพราะถามว่าถ้าเราจะสุขภาพดี ก็จะต้องมีสามส่วนประกอบกันก็คือทั้งการทานอาหาร การออกกำลังกาย แล้วก็การนอนหลับค่ะ
นอกเหนือจากในเรื่องของที่มันเป็นจุดเด่นในเรื่องที่ว่าเรานำเทคโนโลยีเกี่ยวกับ wellness เข้ามา
ค่ะ
ในเรื่องของเครื่องออกกำลังกายล่ะคะที่ทำให้เราแตกต่างจากฟิตเนสที่อื่น
ค่ะ จริงๆแล้วนะคะ ถึงเราจะเพิ่งเปิดสาขานะคะ แต่ว่าเรามีเครื่องทุกอย่างที่เป็น Gold Standard ทั้งหมดนะคะ ก็คือเรานำตัวเครื่องนะคะ เป็นอ่าแบรนด์ของอเมริกาทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Group X นะคะ คลาส แอโรบิกทุกคลาสนะคะ เราก็คือซื้อลิขสิทธิ์ของ Les Mills อะค่ะ จากอเมริกา มีมากกว่า หกร้อยห้าสิบ คลาสต่อสัปดาห์นะคะ ให้ท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ สามารถมาออกกำลังกายแล้วก็เพลิดเพลินอย่างไม่แบบว่าหมดสิ้นเลยค่ะ
หลังจากนี้ทาง กาแลคซี่ ได้มีการวางแผนเรื่องของการตลาดการประชาสัมพันธ์ไว้ยังไงบ้างคะเพราะเราต้องยอมรับว่าตอนนี้
ค่ะ
ฟิตเนสเยอะค่อนข้างเยอะมากแล้วก็หลากหลายแบรนด์เลยทีเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือจริงๆแล้วถามว่าอย่างหนึ่งอะค่ะ ก็คือเวลาเปิดปิดของเราเนี่ยจะค่อนข้างยาวนาน ก็คือตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนเลยนะคะ แล้วก็จุดเด่นของเราเนี่ยเราก็นำในส่วนของ Onsen นะคะ ที่นี่ก็จะมีบริการทั้ง steam ซาวน่าแล้วก็มี Onsen ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสุดท้ายแล้วอะค่ะ เราก็คือเน้นในเรื่องของการบริการ และจะทำยังไงให้ท่านสมาชิกทุกท่านนะคะที่มาออกกำลังกายที่นี่แข็งแรง ซึ่งเราก็จะมีอ่าโมเดลตัวหนึ่งนะคะ ที่เราเรียกว่าโมเดล สิบสอง อ ทำยังไงให้มีอายุยืนยาวค่ะ การที่เราจะมีอายุยืนยาวแข็งแรงเนี่ย เราต้องออกกำลังกายแล้วอย่างหนึ่ง อันที่สองก็เป็นเรื่องของอาหารนะคะ การดื่มน้ำ ซึ่งเจ้าหน้าที่ของเรา consult หรือว่าเทรนเนอร์นะคะ ก็จะมีความรู้ในส่วนตรงนี้ที่จะแชร์ให้กับท่านสมาชิกทุกท่าน จะทำยังไงให้เราแข็งแรงอายุยืนยาวจากโมเดล สิบสอง อ ค่ะ
ค่ะแน่นอนแหละวันนี้เราเพิ่งแถลงข่าวเปิดตัวเนาะมันจะต้องมีโปรโมชั่นเพื่อเป็นการเขาเรียกว่ากระตุ้นคุณลูกค้าตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรยังไงบ้างคะ
แน่นอน ค่ะ อย่างตอนนี้นะคะ ช่วง Grand Opening นะคะ เราจะมีโปรโมชั่น อ่า สำหรับสมาชิกรายเดือนนะคะ ลดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของท่านสมาชิกที่มีบัตรของบุญถาวรนะคะ สมาชิกเพราะว่าของเราเปิดอยู่ที่ Design Village นะคะ สามารถมาทดลองใช้บริการที่นี่ได้ฟรีเลยนะคะ สาม วันต่อเนื่องนะคะ
สามารถไปติดตามได้ที่ช่องทางไหนอะไรยัง ไหนบ้างคะ
ค่ะ ของเราจะมีทั้ง Facebook นะคะ ก็คืออ่า Galaxy Fitness Society นะคะ แล้วก็มีเว็บไซต์ หรือจะมาติดต่อ Walk in เข้ามาถามรายละเอียดที่อ่าชั้น สอง Design Village ได้เลยค่ะ
สุดท้ายอยากให้ทั้งสองท่านช่วยฝากเชิญชวนคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะออกกำลังกายมีสุขภาพดีแต่ว่าที่เนี่ยเราการันตีในเรื่องของผลลัพธ์ที่อาจจะได้เห็นได้มากกว่าที่อื่นหน่อยค่ะ
ก็กราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ Galaxy Society Gym ของเรานะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ครับ
คืออ่าอยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะให้มาออกกำลังกายคือที่ผ่านมาเราต้องยอมรับนะคะว่าเรามีในส่วนของโรคระบาดที่เกิดขึ้นนะคะสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราอะต่อสู้กับโรคต่างๆได้ก็คือในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะหรือว่าถ้าสุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงนะคะทุกอย่างในชีวิตเราก็จะดีค่ะอันนี้อยากฝากไว้แล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาออกกำลังกายเสียสละเวลาอันน้อยนิดนะคะเพื่อตัวของเราเองนะคะขอบคุณมากค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเดี๋ยวขออินเสิร์ตก่อนนะคะ